เหรียญกระสาบ เหรียญกระสาบหมุนเวียน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ จะบอกว่าไงดีล่ะ เหรียญที่ระลึกนะคะ เหรียญที่ระลึก เห็นด้านหน้านี่จะเหมือนเหรียญ พอดีเลย เหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนดูสองเหรียญนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวป้านาจะให้ดูความแตกต่างนะคะ ดูด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย เหมือนทุกอย่างจริงๆนะคะ สยามมิน สยามมินรัชกาลที่9รัชกาลที่9ปุ๊บนะคะ ดูด้านหน้าเหมือนกัน พอกลับมาดูด้านหลัง อันนี้ต้องกลับด้านนี้ เหรียญนี้เขาจะเป็นเหรียญครุฑเฉียง ป้านารับซื้อเหรียญละ10 บาทค่ะ ให้ดูใหม่ ดูด้านหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย สยามมินรัชกาลที่9สยามมินรัชกาลที่9กลับมาดูด้านหลังปุ๊บ กลายเป็นเหรียญนี้ค่ะ เหรียญครุฑเฉียงนะคะ เหรียญครุฑเฉียงพศ2520รับซื้อเหรียญละ10 บาทค่ะ เหรียญครุฑเฉียงพศ2520นะคะ รับซื้อเหรียญละ10 บาทแล้วมาดูเหรียญนี้ สยามมินประเทศไทยสยามมิน รัชกาลที่9เหมือนกัน สยามมินรัชกาลที่9เหมือนกันกลับดูเหรียญนี้ เหรียญนี้กลับแบบนี้ไม่ได้ เพราะเขาเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึกหัวขึ้นก้อยขึ้นเหมือนกัน ก็ต้องกลับด้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ5 ธันวาคม2520พศเดียวกัน2520พศเดียวกัน ด้านหน้าจึงบล็อกเดียวกันนะคะ2520พศเดียวกัน5 ธันวาคมพศ2520ค่ะ พระชนมายุ50 พรรษา ชนิดราคา5 บาท เนี่ยค่ะภปร พระมงกุฎเห็นไหมคะ เหรียญนี้รับซื้อ10 บาท เหรียญนี้ป้าได้รับซื้อมา400 บาท เห็นไหมคะ ความแตกต่างกันอยู่ด้านหลังค่ะ เหรียญละ10 บาท และเหรียญละ400 บาท ให้ดูด้านหน้า อันนี้กลับขึ้น อันนี้แบบนี้ ค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เหรียญแต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างพิเศษออกไปทุกรุ่นนะคะ ต้องใช้ความสังเกตดูให้ดี จะมี แตกต่างตลอดทุกรุ่นค่ะ อย่างเช่นเหรียญที่มีความแตกต่างนะคะ ในรุ่นเดียวกันอย่างเหรียญเนี้ยแต่อันนี้ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะคะอันนี้ให้ดูเฉยๆ เหรียญ1 บาทเรือหงส์ปี2520อ่ะปีเดียวกัน1 บาทเรือหงส์ปี2520 เหรียญนี้จะเป็นเหรียญผู้สั้นนะคะเหรียญผู้สั้น จริงๆแล้วบอกเลยว่าผู้สั้นและผู้ยาวป้านาถรับซื้อเหรียญเท่ากันแหละป้านาถไม่ได้แยกอันนี้ผู้ยาวเอามาให้ดูเลยจะได้ดูความแตกต่างระหว่างผู้สั้นกับผู้ยาว นะคะอันนี้ นี่เหรียญอะไรเนาะ อ๋อปี30แล้วเหรียญนี้ล่ะ ไม่มีอะไรนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญผู้ยาว เหรียญผู้สั้นเขารายละเอียดเขาจะเยอะกว่านะคะความคมความนะเขาจะมองไม่ค่อยเห็นเขาจะถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเหมือนไม่มีลายค่ะเหมือนจะเกลี้ยงเกลี้ยงล้นๆไปเลยแต่ ผู้ยาวเขาจะ รายละเอียดเขาจะชัดจะเห็นชัดค่ะ ทุกสิ่งอย่างไม่เหมือนกันเยอะค่ะ จุดไข่ปลาตรงนี้มี3จุดไข่ปลาตรงนี้มี1จุด ปลายผู้แตกปลายผู้ รวม สั้น ตรงศาลาก็ไม่เหมือนฉัตรก็ไม่เหมือน ลักษณะหงอนลักษณะเรือไม่เหมือนหมดแหละนะคะแต่ถ้าดูเผินๆก็คือลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะคะ แต่ราคาป้านาถไม่ได้แยกนะคะทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่ารับซื้อเท่าไหร่ไม่นะคะรับซื้อเหรียญละ1.50 บาทเท่านั้นค่ะเท่ากันหมดค่ะ มาผู้สั้นผู้ยาวแล้ว เนี่ยค่ะที่ป้านาถเทียบให้ดูว่ารุ่นเดียวกันมีความแตกต่างเห็นไหมคะเนี่ยอย่างนี้แล้วก็อย่างสยามมินอย่างเงี้ยคือรุ่นเดียวกันแล้วมีความแตกต่างนะคะ แล้วก็มาดูเหรียญอะไรต่อ เหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึก20 บาทนะคะป้านาถไม่ได้รับซื้อค่ะแต่แลกให้เท่าหน้าเหรียญนะคะท่านใดที่ ตั้งใจจะนำเหรียญค่ะ20 บาทที่ระลึกนะคะ แลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะ เหรียญ20 บาทแลกได้เท่าหน้าเหรียญก็คือ20 บาทนะคะไม่มีราคาเกินค่ะด้วยเหตุที่ทางกรมธนารักษ์เขาปล่อยให้แลกเป็นประจำ นะคะทุกวันนี้ก็ยังมีให้แลกอยู่นะคะทางกรมทางโรงกษาปอะค่ะเขาให้แลกเหรียญ20 บาทก็ทำเป็นแพ็กเกจมา10 เหรียญ200 บาทค่ะเพราะฉะนั้นนะคะราคาจึงไม่ได้เกินหน้าเหรียญไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญค่ะราคาก็จะได้20 บาทเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะ ไม่ได้รับซื้อเกินจากหน้าเหรียญค่ะเพราะว่า อย่างที่ป้าได้บอกค่ะกรมเขาปล่อยแลกตลอด ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะมีงานกรมเมื่อไหร่ก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปอะค่ะก็จะมีให้แลก เขาก็จะจัดเป็นชุดมาไม่ใช่เหรียญ20อย่างเดียวนะ50 บาทก็มีค่ะ50 บาทก็แลก50 บาท เคยมีเหรียญร้อยด้วยนะคะเหรียญร้อยลูกเสือที่เราขายกันอยู่ที่ประมาณ300-400 บาทกรมปล่อยแลกหน้าเหรียญเฉยเลยนะคะ100 บาทเท่าหน้าเหรียญเนี่ยแหละค่ะเหตุผลที่ป้านาถไม่ได้รับซื้อเหรียญ20 บาท เพราะว่ากรมยังปล่อยแลกหน้าเหรียญอยู่ ส่วนเหรียญ10 บาทนะคะ รับซื้อเหรียญละ เหรียญ10 บาท รับซื้อเหรียญละ13 บาท10 บาทเหรียญนี้น่าเก็บนะคะน่าเก็บค่ะ เนื่องจากว่าพระองค์ท่านนะคะพระองค์โสมมีวาระนี้วาระเดียวเท่านั้นค่ะ เหรียญ10 บาทที่ระลึก พระองค์ อภิเษกสมรส น่าเก็บอยู่ค่ะ น่าเก็บสะสม ค่ะ ดูต่อ อย่างเหรียญนี้ เหรียญกาญจนาที่ป้านาบอกไม่รับซื้อนะคะป้านาไม่รับซื้อจริงๆค่ะแลกเข้าหน้าเหรียญทุกชนิดราคานะคะ10 บาท 20 บาทเนี่ยเหรียญกาญจนาคือเขาผลิตเยอะมาก ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต้องการให้เข้าถึงมือประชาชน ให้มากที่สุดให้ประชาชนร่วมเฉลิมฉลองปีกาญจนาภิเษกนะคะเขาจึงผลิต อะไรที่เกี่ยวกับกาญจนานะคะ อย่างเช่นเข็มกลัด และเหรียญที่ระลึกต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย นะคะเขาผลิตเยอะมากค่ะ จึงไม่มีราคารับซื้อนะคะเหรียญกาญจนาค่ะ ไม่รับซื้อทุกชนิดราคา